ชีวิตในอดีตนะครับจากผู้เชื่อใหม่เราเติบโตขึ้นผ่านการเลี้ยงดูของพี่เลี้ยงใช่ไหมครับและชีวิตปัจจุบันนะครับหลังจากที่เราเติบโตมั่นคงแล้วเราก็จะสูงขึ้นและเข้มแข็งขึ้นผ่านการเลี้ยงดูน้องเลี้ยงต่อต่อไปอย่าหยุดแค่ความเชื่อนะครับแต่จงพร้อมที่จะเติบโตขึ้นต่อต่อไป
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านเราพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ Living Life ผมสมศักดิ์ จิตรุ่งเรืองนิจอยากจะนำเสนอข้อพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ผ่านหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด
หนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด
แต่ท่านผู้เป็นคนของพระเจ้าจงหลีกหนีจากสิ่งเหล่านี้และจงใฝ่หาความชอบธรรมทางพระเจ้าความเชื่อความรักความทรหดอดทนและความอ่อนสุภาพจงต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อความเชื่อจงยึดชีวิตนิรันดร์ให้มั่นคือชีวิตที่พระเจ้าทรงเรียกให้ท่านไปรับในตอนที่ท่านกล่าวคำยอมรับอันดีต่อหน้าพยานหลายคนข้าพเจ้ากำชับท่านเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าผู้ประทานชีวิตแก่ทุกสิ่งและเฉพาะพระพักตร์พระเยซูคริสต์ผู้ประทานคำพยานด้วยการกล่าวคำยอมรับอย่างดีต่อหน้าปอนติอัสปิลาตขอให้ท่านรักษาคำบัญชานี้โดยไม่ด่างพร้อยและไม่มีที่ติจนกว่าพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะเสด็จมาซึ่งพระเจ้าจะทรงให้ปรากฏขึ้นในเวลาที่เหมาะสมพระองค์ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญและทรงฤทธานุภาพสูงสุดแต่เพียงพระองค์เดียวเป็นพระมหากษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลายและเป็นองค์เจ้านายเหนือบรรดาเจ้านายพระองค์เพียงผู้เดียวที่เป็นองค์อมตะและสถิตในความสว่างที่ไม่มีใครเข้าใกล้ได้พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ไม่เคยมีใครได้เห็นและจะเห็นไม่ได้ขอพระเกียรติและพระอานุภาพนิรันดร์จงมีแด่พระองค์อาเมนส่วนพวกที่มั่งคั่งในชีวิตนี้จงกำชับพวกเขาไม่ให้เย่อหยิ่งหรือมุ่งหวังในทรัพย์ที่ไม่ยั่งยืนแต่ให้มุ่งหวังในพระเจ้าผู้ประทานทุกสิ่งแก่เราอย่างบริบูรณ์เพื่อให้เราได้ชื่นชมจงกำชับพวกเขาให้ทำการดีให้ทำการดีมากๆให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปันการทำเช่นนี้เป็นการสะสมทรัพย์ที่เป็นรากฐานอันดีสำหรับตนในภายหน้าเพื่อพวกเขาจะยึดมั่นในชีวิตคือชีวิตที่แท้จริงนั้นทิโมธีเอ๋ยจงเฝ้ารักษาสิ่งที่ท่านได้รับมอบหมายจงหลีกหนีจากคำพูดที่ไร้คุณธรรมและโง่เขลาและการโต้แย้งที่สำคัญผิดว่าเป็นความรู้บางคนยอมรับความรู้นี้จึงหลงไปจากความเชื่อขอพระคุณดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด
เมื่อเราใคร่ครวญพระคำของพระเจ้านะครับเราจะรู้อย่างหนึ่งว่าคนที่มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ย่อมบังเกิดผลพี่น้องครับเราไม่ใช่เชื่อแล้วเราก็พอใจในสิ่งที่เชื่อพอใจในถึงความรอดที่เราได้รับแต่พระคัมภีร์กำลังท้าทายว่าเราต้องโตขึ้นและบังเกิดผลเพราะฉะนั้นการเชื่อเฉยๆไม่ใช่ความเชื่อเพราะความเชื่อจริงนะฮะเป็นความเชื่อที่เราต้องยอมรับพระเจ้าเป็นพระเจ้าเดียวเป็นความเชื่อที่ต้องกลับใจจากบาปเป็นความเชื่อที่ต้องเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าเป็นความเชื่อที่เปลี่ยนแปลงชีวิตและเป็นความเชื่อที่สามารถที่จะส่งต่อความเชื่อได้พี่น้องครับถ้าวันนี้เรายังไม่ได้ครบถ้วนในสิ่งที่เราทั้งหลายทุกคนควรจะต้องก้าวเดินต่อไปลองพิจารณาดูและพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ผมคิดว่าอาจารย์เปาโลกำลังเน้นให้เราเห็นว่าคุณค่าของการเป็นผู้เชื่อหรือคุณค่าของการเป็นสาวกที่ดีเป็นเช่นใดพระเจ้าต้องการให้แผนการของพระองค์เนี่ยสำแดงออกไปประกาศออกไปผ่านผู้เชื่อเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับว่าวันนี้เราได้ทำหน้าที่สิ่งเหล่านี้ดีไหมไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่เต็มเวลาหรือต้องเป็นคนที่ทำงานในคริสตจักรนะครับไม่ว่าใครก็ตามเราก็เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าได้อย่างเต็มที่ในสถานภาพที่เรามีอยู่อาจารย์เปาโลเตือนทิโมธีนะครับในฐานะที่เป็นผู้นำแล้วก็เป็นผู้นำที่จะสร้างผู้นำต่อต่อไปทิโมธีเองจะต้องมั่นใจในพระเจ้าก่อนถึงจะมั่นใจในการสร้างคนอื่นได้และเรื่องสำคัญก็คือว่าทิโมธีเองจะต้องถ่อมใจยำเกรงพระเจ้าชีวิตต้องเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นชีวิตต้องบริสุทธิ์และวางอยู่บนพื้นฐานของพระวจนะของพระเจ้าในฐานะผู้ที่จะสอนถ้อยคำของพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อเราคิดแบบหนึ่งไหมครับว่าถ้าชีวิตของเราเองชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้ชีวิตของเราเองจะชื่นชมยินดีเมื่อเราอยู่ในกระแสของโลกได้การชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นพลังสำคัญเป็นสิ่งที่สร้างชีวิตภายในและเมื่อชื่นชมยินดีกับพระเจ้าได้สิ่งที่ท้าทายเราเรื่องราวต่างๆเราจะตรึกตรองได้ว่าเราจะจัดการและผ่านเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างไรพี่น้องครับการเป็นผู้นำคริสตจักรต้องไม่อยู่ใต้อิทธิพลของโลกแต่ควรจะอยู่ใต้พระวจนะของพระเจ้าเป็นทิศทางแห่งการนำพาชีวิตพระวจนะของพระเจ้าสอนเรานะครับให้กล้าตักเตือนคนบาปให้กล้าตักเตือนพี่น้องที่ทำผิดให้เขากลับใจใหม่และสารภาพทันทีเวลาเดียวกันพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะฮะก็พูดถึงเรื่องของการกล้าตักเตือนคนร่ำรวยคนมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีอย่าให้คนเหล่านั้นนั้นเย่อหยิ่งอวดดีและให้รู้ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าทุกๆสิ่งให้เขาวางใจในพระเจ้าและถ่อมใจลงต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าให้ได้รวมทั้งท้าทายให้คนที่มีทรัพย์สินมากกว่าหรือมีเงินทองมากกว่านะครับต้องรู้จักแบ่งปันให้กับคนที่มีน้อยกว่า และคนที่ขัดสนด้วยสังคมคริสตจักรจะเป็นสังคมที่น่าอยู่เป็นสังคมที่น่ารักเป็นสังคมที่คนอยากจะเข้าใกล้เพราะรู้ว่าคริสตจักรมองเห็นถึงคุณค่าของคนตลอดเวลาในหนังสือหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อสิบเก้าถึงข้อที่ยี่สิบการทำเช่นนี้เป็นการสะสมทรัพย์ที่เป็นรากฐานอันดีสำหรับตนในภายหน้าเพื่อพวกเขาจะยึดมั่นในชีวิตคือชีวิตที่แท้จริงนั้นทิโมธีเอ๋ยจงเฝ้ารักษาสิ่งที่ท่านได้รับมอบหมายจงหลีกหนีจากคำพูดที่ไร้คุณธรรมและโง่เขลาและการโต้แย้งที่สำคัญผิดว่าเป็นความรู้อาจารย์เปาโลอยากจะนำเราไปสู่เรื่องราวแห่งความจริงเรื่องหนึ่งก็คือว่าชีวิตที่อยู่ในโลกนี้เป็นสิ่งชั่วคราวแม้ว่าเราจะมีอะไรมากมายมีความสุขมากมายในโลกนี้มันก็เป็นแค่ชั่วคราวเพราะฉะนั้นการคาดหวังชีวิตที่เราจะอยู่กับพระเจ้าอย่างนิรันดร์เนี่ยจะเป็นพลังสำคัญที่จะทำให้เราสมบูรณ์แบบในทุกๆเรื่องได้พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังชี้แจงให้เห็นว่าการทำการดีเนี่ยเป็นการสะสมทรัพย์แห่งอนาคตหรือสะสมทรัพย์ฝ่ายวิญญาณทำดีนะครับสะสมทรัพย์พระคัมภีร์ตอนนี้ยังไข้ควรบอกว่าถ้าเราอยากจะได้ปัญญาเพื่อการดำรงชีวิตที่ถูกต้องต้องแสวงหาปัญญาผ่านพระคัมภีร์และปัญญาจากพระคัมภีร์จะไม่มองข้ามคำสัญญาของพระเจ้าได้เลยวันนี้อะไรเป็นคำสัญญาของพระเจ้าคำสัญญาของพระเจ้าที่ดีที่สุดก็คือชีวิตที่บริบูรณ์และปลายทางก็คือชีวิตนิรันดร์ขอให้การท้าทายวันนี้ผ่านพระคัมภีร์จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ว่าแม้ว่าชีวิตของเราจะมีอายุแค่ไหนนะครับหรือว่าจะอยู่อีกกี่ปีก็ตามเราไม่รู้ใช่ไหมครับสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีเราไม่รู้จะอยู่อีกนานแค่ไหนแต่รู้ว่าการลงทุนเดียวที่สำคัญและควรจะลงทุนมากกว่าทุกๆสิ่งก็คือการทำความดีและการประกาศเรื่องของพระเจ้าเพราะการลงทุนนี้เป็นการลงทุนที่ทำให้ชีวิตเรายืนยาวกว่าทุกๆสิ่งขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับแผ่นดินสวรรค์เป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่และแผ่นดินสวรรค์คือความยืนยาวกว่าทุกๆสิ่งและสิ่งเหล่านี้กำลังเปิดเผยให้เราท้าทายตัวเองว่าเราจะลงทุนเติมความเชื่อเพื่อแผ่นดินสวรรค์ตลอดไปเราอธิษฐานร่วมกันครับข้าแต่พระบิดาเจ้าให้ข้าพงทั้งหลายทุกคนตรึกตรองถึงชีวิตให้ดีว่าข้าพงจะฝากชีวิตนี้กับโลกนี้ซึ่งมีวันจบเป็นความชั่วคราวหรือข้าพงทั้งหลายทุกคนจะใส่ใจและฝากชีวิตกับความเป็นนิรันดร์ที่พระองค์ทรงตรัสเตรียมไว้พระบิดาเจ้าค่ะแม้ว่าเราจะอยู่ในโลกนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่สบายแต่พระองค์ก็ยืนยันว่าโลกนี้มีความจำกัดแต่ความเชื่อมั่นการยืนยันชีวิตที่จะเดินกับพระเจ้าเราจะได้รับความเป็นนิรันดร์ที่พระองค์ทรงสัญญาและเป็นความเป็นนิรันดร์ที่เป็นที่หนุนจิตชูใจข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนให้ตั้งมั่นคงกับพระองค์ตลอดไปขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้เติมเรี่ยวแรงและกำลังให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนใหม่เติมเรี่ยวแรงแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนที่จะพร้อมในการยืนหยัดกับพระเจ้าและบ่งบอกว่าชีวิตนี้คือชีวิตที่เริ่มต้นด้วยความเชื่อและสุดท้ายก็จะจบลงด้วยความเชื่อในพระเจ้าตลอดไปทูลกับพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับหลังจากที่เราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าไปแล้วผมอยากจะตั้งคำถามให้พี่น้องจะได้คิดใคร่ครวญนะครับวันนี้เรายินดีขนาดไหนครับที่จะลงทุนชีวิตของเรากับพระวจนะของพระเจ้ามากกว่าลงทุนชีวิตของเรากับเรื่องราวที่โลกนำเสนอพระวจนะของพระเจ้าคือสิ่งที่สร้างชีวิตและถ้อยคำของพระเจ้าคือสิ่งที่เป็นอมตะดำรงตลอดไปเราลงทุนเราพรั่กพร้อมขนาดไหนสำหรับพี่น้องที่มีคำตอบแล้วนะครับเราคิดว่านี่เป็นคำตอบที่จะหนุนใจผู้อื่นได้นะครับขอให้ท่านคอมเมนต์มาข้างล่างนี้นะครับและคิดว่าสิ่งต่างๆที่เราพูดออกไปก็จะหนุนใจเราเองเพราะเราพูดด้วยความมั่นใจและคนที่ได้ยินได้ฟังก็จะได้รับการหนุนใจด้วยขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับรายการดีๆนะครับที่เราได้ยินได้ฟังไปแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม YouTube และก็ Facebook ของ CGN Thai ผมคิดว่ารายการที่มีประโยชน์และมีคุณค่าเหล่านี้สามารถส่งต่อและนำคุณค่าให้ขยายออกไปได้ท่านสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็แบ่งปันพระพรที่ได้รับเนี่ยเข้ามาในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มีคุณค่าขอให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อเราต่อไปและก็มีโอกาสที่จะสนับสนุนนะครับในการถวายทรัพย์เพื่อจะนำเป็นพระพรให้กับคนอื่นๆมากมายได้ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ